ตรงนี้มีอาหาร <laughs> ได้กิน ได้กินอาหาร เมฆกับหมอกสามโลครึ่งเท่ากันเนี่ย ไอ้ลุงสองโลครึ่ง เบากว่าน้อง <coughs> โอ้ยแม่เจ็บ คือ นอนพักผ่อนไม่เต็มที่เหมือนจะเป็นต่อมทอนซิล หมอก เมฆสงสัย สงสัยกองนี้มากเพราะกองนี้ของกินเยอะ อุ้ย อุ้ย ตกใจ เตะแม่เลย คือแม่ง่วงนอนมาก แม่ว่าจะหลับสักตื่น คมคำคมคำกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็นอนแบบ เออ จะหาเวลาสักงีบหนึ่งมันงีบไม่ได้เนี่ย ดู เนี่ย ดูดิอะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง เนี่ย เนี่ย ดู แม่จะได้หลับไหม อืม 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 อืมเนี่ย เอาค่ะ เอาค่ะ มาดูค่ะ เหนื่อยแล้วเนี่ย เล่นจนเหนื่อยค่ะ หอบแล้วเนี่ย วิ่งขึ้นวิ่งลงกันเนี่ย ดมตูดไอ้ลุง แม่ แม่ ลิ้นห้อยยังอ่ะแม่ แม่ ลิ้นห้อยยัง <laughs> ลิ้นห้อยยัง ดูหน้า หมอก ทำอะไรไอ้ลุงมันเนี่ย ฮะ ฮะ เออ แม่จะหลับจะหลับมาแม่ไม่ได้หลับเลย คมคามคมคามคมคามกันอยู่นั่นน่ะ อืม อืมค่ะ เหนื่อยเนี่ยค่ะ เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยแล้วเนี่ย วิ่งขึ้นวิ่งลงกันเหนื่อย เข้ามาตั้งแต่สองโมงสี่ห้า นอนกันสบายใจค่ะ ดูไอ้ลุงมันนอน มันนั่นก็จะขึ้นกล่อง ไวไฟ ทั้งไปนู่นนี่นั่นตลอดเลยมันเนี่ย โดดขึ้นทีวีอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะโดดขึ้นทีวีโดดขึ้นกล่อง ไวไฟ นี่มันเนี่ย น้องไม่เท่าไหร่หรอก อืม อืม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  อืมอืมอืม โอ้ยขึ้นข้างบนไปแล้วค่ะ ถามว่าใครหอบ ใครหอบแฮกๆใครหอบ แม่ได้ยินเสียงหอบใคร ใครหอบคะแม่ ใครหอบแฮกๆฮะใครหอบ หืม เหนื่อยดิฮะ เมฆก็จะจับยาก จะไม่ค่อยให้จับ หมอกอยู่ไหนเนี่ย หืมหมอกอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนอนหอบอยู่นี่ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงหอบนึกว่าใครอ๋อหมอกเหรอหมอกว่านอนหอบแฮกๆอยู่นี่เหรอฮะ หมอก มาหอบแฮกๆอยู่นี่เหรอลูกฮะ <laughs> ฮะแม่จะนอนหลับสักหน่อยไม่หลับไม่ได้หลับเลย ไปแล้วไปแล้ว อืม นอนหอบแฮกๆหมอกแม่จับง่าย ลุง ไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้ว ไปดูพี่ฝน ไปดูพี่ฝน ถ้าแม่จะจับเมฆนะแม่ต้องค่อยๆไถตัวไปนะ หมอกทำไมชอบทำหูแบบนี้ลูกฮะ ฮะ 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 ไอ้ลุงไอ้แล้วน่ะ จะไม่ให้เรียกมันไอ้ได้ยังไงล่ะคะมันได้ยิ่งกว่าน้องอีกอะ แม่ต้องค่อยๆไถเข้าไปใกล้ๆเมฆเดี๋ยวแม่จะจับนะแม่จะจับเมฆไปเก็บไปใช่เลยเรื่องของเรื่อง เพราะจับยากมากถ้าแม่ลุกขึ้นเดินนะจะจับยากมากเลย ถ้านั่งไถไปไถไปใกล้ๆอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่ค่ะกระต่ายก็เหมือนกันนะต้องนั่งลงนะคะ คือยืนไม่ได้แล้วเขาบอกนะคะว่าแม่อ้อมอ่ะจะยุกลุกก็ลำบาก ดูสิคะ เล่นกันจนขี้แตกขี้แตนค่ะฉี่แตกอึแตกค่ะ ลงมาถึงนี่ตะกุยดู ทรายเป็นกองเลยเห็นไหมคะ หมดฤทธิ์ค่ะเล่นกัน อืม มาเล่นต่อไผ่อีก ดูสิคะกองทรายเนี่ยดูขุด อันนี้คือเจ้าแม่เป็นคนขุด ดูขนาดเนี้ยดูดิ แม่จะนอนแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย แต่ได้เวลาเนี่ยพออาบน้ำเสร็จก็ได้เวลามาเก็บอีกแล้วค่ะต่ออีกค่ะ